ในระดับโลกฉีดวัคซีนกันไปไม่ต่ำกว่า 8,000 ล้านโดสแล้วนะคะ และได้มีการศึกษาข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีน โดยเฉพาะที่อิสราเอลและสหราชอาณาจักร ก็พบว่าจำนวนการติดเชื้อลดลงจำนวนคนเสียชีวิตก็ลดลงด้วยนะคะ และทั้งสองประเทศก็เตรียมที่จะผ่อนปรนมาตรการการคุมการระบาด ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
วันนี้หลายประเทศไม่เฉพาะไทย เริ่มได้รับวัคซีนโควิด-19 ล็อตแรก ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา หน่วยงานด้านสาธารณสุขของอังกฤษ เผยผลวิเคราะห์ข้อมูลประสิทธิภาพวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคในสถานการณ์จริง พบว่าวัคซีนสามารถลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้มากกว่า 70% หลังรับวัคซีนเข็มแรก และเพิ่มขึ้นเป็น 85% ในกลุ่มที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ข้อมูลยังพบว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนและติดเชื้อภายหลัง มีอัตราการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล และเสียชีวิตจากโควิด-19 ลดลงกว่า 75%
So overall, we're seeing a really strong effect to reducing any infection, asymptomatic and symptomatic. This is the first time that this has been done in a systematic way for the Pfizer-BioNTech vaccine, and also then allies to what we saw with some of the early data released from the AstraZeneca. We are not reporting AstraZeneca at this point because we just don't have a periods of follow-ups for those and enough individuals who are vaccinated with AstraZeneca to look at it in a statistically meaningful way.
Has ever been 100%
บอริสจอนสัน
effective.
นายกรัฐมนตรีอังกฤษ
So whenever we ease the lockdown, whether it's today.
แถลงเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่าน มา เตรียมผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ ด้านผู้เชี่ยวชาญ ระบุว่าการคงมาตรการสวมหน้ากาก และการเว้นระยะห่างทางสังคมยังจำเป็น แม้จะได้รับวัคซีนแล้ว สกอตแลนด์ติดตามการฉีดวัคซีนเข็มแรก พบการลดลงของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลถึง 85% สำหรับวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทค และลดลง 94% สำหรับวัคซีนออกฟอร์ดแอสตราเซเนกา นิโค ลาสเตอร์
As of now, we expect our next changes to be
เจียนผู้นำสกอตแลนด์ ประกาศแผนมาตรการผ่อนปลนการล็อกดาวน์
first.
และคาดว่าธุรกิจต่างๆ จะกลับมาเดินหน้าได้กลางเดือนเมษายน อิสราเอลเริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกลางเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ขณะนี้ประชากรมากกว่าครึ่งได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็ม การศึกษาในกลุ่มผู้รับวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคครบ 2 เข็มของอิสราเอล พบว่าการติดเชื้อโควิด-19 ลดลง 94% เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีน อิสราเอลวางแผนฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มให้กับประชาชน 5 ล้านคนภายในมีนาคมนี้ หน่วยงานกู้ภัยของอิสราเอลใช้พื้นที่ห้างสรรพสินค้าเป็นจุดรับวัคซีน เพื่อให้การฉีดวัคซีนทำได้รวดเร็วขึ้น
Able to see this IKEA and to see the vaccine inside the IKEA, and you come to the vaccine and you buy stuff and you get the vaccine and you go home. And when you go home, you go in a happy way if you got the vaccine. That's why you're very, very happy to see this going on over here.
หลายประเทศที่เดินหน้าฉีดวัคซีนในวงกว้าง เริ่มผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์และมาตรการควบคุมต่างๆ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขหลายคนเห็นตรงกันว่าโควิด-19 จะไม่หายไป และมีแนวโน้มที่จะกลับมาระบาดซ้ำ จำเป็นอย่างยิ่งที่การยกเลิกมาตรการควบคุมต่างๆ ต้องเป็นไปอย่างรัดกุม ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน